มาสวัสดีครับทุกคนอยู่ผม anime so p ในวันนี้ผมก็จะมาสุ่ม game DanMachi นะครับก็คือพบรักในดันเจี้ยนนั่นเองครับทุกคนในตู้ของชุดแต่งงานนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะ
好きなものを選んでくれ。
ให้ดูนะครับนี่ในตู้นี้ก็จะมีชุดของทีโอเน่แล้วก็ของไอแล้วก็ของ
冒険の役に立つといいのだがな。
Ryu นะครับทุกคนตัวที่ผมอยากได้นี่คือของ Ryu นะครับทุกคนนี่ตัวแรกสุดเลยนี่ตัว200ไอ้เจ้าตัวกาอันนั้นนะครับทุกคนอันแดงๆนั่นแหละมากดไปเลยครับทุกคนมาใส่หมดเลยครับทุกคนมาว่าผมจะได้น้องผมอยากได้น้อง Ryu ครับทุกคนผมต้องการ Ryu มาโอ้โหโหลดยาวเลยครับตอนนี้มันน่าจะได้ของดีครับทุกคนมาแล้วมาแล้วครับทุกคนโอ้โหกระตุกเฮ้ยไม่นุชคอสีแดงครับทุกคนอย่าบอกนะว่าได้ของดีเฮ้ยผมขอ Ryu ขอ Ryu ผมอยากได้ Ryu ครับทุกคนไม่ Ryu ก็ทีโอเน่ก็ได้ไอก็ได้ครับทุกคนมันจะได้ใน3ตัวนี้ไอเอไม่เฮ้ยน้องไอมาต้องแบบต้องได้น้องไอชุดแต่งงานครับทุกคนอุ้ยจะได้ไหมครับทุกคนหรือว่าจะได้ทีโอเน่เฮ้ยมาไอตัวไอเบสมา
雑魚は雑魚同士、おとなしく群れでじっとしてろ。
<laughs> ไอสัตว์เบส กูไม่ต้องการมึงไอสัตว์แต่กูอยากได้น้อง Ryu ผมในใจผมอยากได้ Ryu ครับทุกคนเฮ้ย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 เสียง Ryu ทุกคนเฮ้ย
不埒なその心根、
อย่าบอกอย่าบอกนะอย่าบอกนะ
叩き直してあげましょう。
เอ้ยเอ้ยไอสัตว์โอ้โหดำเอามันจะบอกนะว่าเด้งเอ้ยโอ้โหแสงทางจ้าครับทุกคนโอ้โหโอ้ยชุดแต่งงานเฮ้ยอย่าบอกนะสีเขียวอย่างนี้อย่าบอกเอ้ยเอ้ย Ryu โอ้ยทุกคนผมได้ Ryu นี่เฮ้ยเย้ผมได้ Ryu ครับทุกคนอีผมโคตรโชคดีเลยโอ้โหผมวันนี้ผมทำบุญด้วยอะไรวะไม่ใช่วันนี้เป็นดวงของผมครับทุกคนผมอยากได้น้อง Ryu ผมก็ได้มาจริงๆ <laughs> มาที่เหลือน่าจะเป็นอันธรรมดาแล้วครับทุกคนนี่มิโคโตะตัวนี้ผมได้เยอะแล้ว
ヤマトのこと。うちはダフネ。
นี่เวลฮอตโซแต่ก็ผมลืมชื่อครับทุกคนเฮ้ยผมได้ Ryu ครับทุกคนเย็ดเคโอ้โหวันนี้เป็นดวงของผมครับทุกคนที่ผมได้น้อง Ryu ลูมานั่นเองครับทุกคนไม่สิ Ryu ลีออนครับทุกคนมาขอแคปหน้าจอหน่อยแป๊บนึงโหจนกระตุกครับทุกคนแม่งจนโทรศัพท์ผมค้างกระตุกโอ้โหมันได้ของดีนี่เองไม่น่าโทรศัพท์ผมจึงค้างครับทุกคนนี่เอาเลื่อนไม่ลงอีกเดี๋ยวขอแคปไว้ก่อนมาขอแคปแป๊บหนึ่งมาจังหวะนี้ขอแคปไว้เอาไว้ลงให้คนดูก่อนคลิปนี้นะครับทุกคนเอา เดี๋ยว ค้าง ไอ้สัส อ้าว ค้างไปแล้ว โอ้โห พลังออร่าแห่งน้อง Ryu นี่ทำให้โทรศัพท์ผมค้างเลยครับทุกคน โอ้โห เกมนี้มันก็ยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ มันอาจจะแบบเด้งหลุดเป็นบางครั้งครับทุกคน อ้าว ค้างไปแล้วโทรศัพท์กู อ้าว โอ้โห กว่าจะออกมาได้เนี่ย นี่ได้น้อง Ryu ครับทุกคน โอ้โห ผมโคตรดีใจเลย เฮ้ย ผมเพิ่งจะแบบเล่นได้ไม่นานนี้นะครับทุกคน ต่อไปนั้นผมก็อยากได้น้องไอถ้าเป็นไปได้ <laughs> อ้าว ค้าง อ้าว อ้าว ค้างไปแล้ว อ้าว โทรศัพท์กู อ้าว เด้งออกครับทุกคน อ้าว โอ้โห เด้งออก What? โอ้โห เด้งออกแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้โห พลังอำนาจของ Ryu นี่อันตรายครับทุกคน Ryu คือนางเอก โอ้โห Ryu คือนางเอกครับ นี่ทำให้โทรศัพท์ผมเด้งเลย ไม่ใช่อะไรหรอก โทรศัพท์กูกากครับทุกคน โทรศัพท์ผมกาก โอ้โห แม่งสุ่มได้ของรางวัลใหญ่ปั๊บ เด้งปั๊บครับทุกคน โอ้โห ยังค้างยาว มา ไว้คลิปหน้าค่อยรีวิวตัวของน้อง Ryu แล้วกันนะครับทุกคน เอา เนี่ย นี่ สัมผัสได้แล้วครับทุกคน เมื่อกี้นี้ค้างยาวเลย มา ไว้คลิปหน้าดีกว่า ไว้ผมจะมาลองเล่นน้อง Ryu ครับทุกคน